โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยสถานที่อันน่าอัศจรรย์และงดงามเกินจินตนาการ การได้ออกเดินทางเพื่อสัมผัสกับความสวยงามเหล่านี้ ถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์อันล้ำค่าของชีวิต วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ ห้า ประเทศที่สวยงามที่สุดที่คุณนั้นอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ห้า ประเทศไทย ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรในอดีต ได้ทิ้งร่องรอยไว้ในรูปแบบของอุทยาน ประวัติศาสตร์ และโบราณสถานที่งดงาม เมื่อเอ่ยถึงความงามของประเทศไทย ภาพของหมู่เกาะและท้องทะเล มักจะเป็นสิ่งแรกที่หลายคนนั้นนึกถึง ภาคใต้ของประเทศไทยที่เปรียบเสมือนอัญมณีเม็ดงาม จังหวัดกระบี่ พังงา และภูเก็ต คือจุดหมายสำคัญที่นักเดินทางทั่วโลกนั้นต้องมาเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต ความมหัศจรรย์ของเขาหินปูนที่โผล่พ้นพื้นน้ำอย่างสง่างามที่อ่าวพังงา ความงดงามของหมู่เกาะพีพี และหาดทรายสีขาวละเอียดดุจแป้งที่เกาะลิมินัน ล้วนเป็นภาพที่หายากจะลืมเลือน นอกจากนี้นั้นยังมีกิจกรรมการดำน้ำชมปะการัง การปีนหน้าผาที่ไร่เล ยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักผจญภัยเดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ สองจังหวัดหลักที่เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวภาคเหนือ ที่นี่เองนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่เนิบช้า ชมวัดวาอารามที่เก่าแก่ งดงามด้วยสถาปัตยกรรม การเดินป่าขึ้นดอยอินทนนท์ ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในประเทศเพื่อชมทะเลหมอก และนาขั้นบันไดอันเขียวขจี เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าประทับใจ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยนั้น คือภาพสะท้อนของความงาม ที่ผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่ได้อย่างลงตัว ท่ามกลางตึกราฟ้าที่ทันสมัย วัดพระแก้วที่งดงามประดุจเมืองสวรรค์ วัดแจ้งที่ตั้งเด่นเป็นสง่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นอกเหนือจากสถานที่สวยงามนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยนั้นพิเศษยิ่งขึ้น คือคนไทยและวัฒนธรรมที่เป็นมิตร รอยยิ้มที่จริงใจ การต้อนรับที่อบอุ่น และอาหารไทยเลิศรสที่โด่งดังไปทั่วโลก ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เติมเต็มประสบการณ์การเดินทาง และทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกประทับใจและอยากกลับมาเยือนอีกครั้ง อันดับที่สี่ กรีซ ภาพจำอันโดดเด่นที่สุดของกรีซ คือหมู่เกาะในทะเลอีเจียน โดยเฉพาะหมู่เกาะไซคาดิส ที่มีสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ซานโตรินี ราชินีแห่งหมู่เกาะ เกาะแห่งนี้คือภาพฝันที่เป็นจริงของใครหลายคน ด้วยหมู่บ้านที่สีขาวสะอาดตา ที่ก่อตัวอยู่บนหน้าผาสูงชันของภูเขาไฟโบราณ ตัดกับหลังคาโดมสีน้ำเงินสดใส และสีของดอกเฟื่องฟ้า หมู่บ้านเอีย คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ได้รับการยอมรับว่าสวยงามและโรแมนติกที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การได้นั่งมองดวงอาทิตย์ค่อยๆลับฟ้าไปนั้น คือสิ่งที่หลายคนต่างใฝ่ฝันมานาน มิโคนอส เกาะแห่งสายลมและชีวิตชีวา แม้จะโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมบ้านสีขาว และทางเดินหินเล็กๆ ที่ประดับด้วยดอกไม้เช่นเดียวกับซานโตรินี กังหันลมโบราณที่ตั้งเรียงรายท้าทายสายลม และย่านลิตเติ้ลเวนิสที่มีอาคารหลากหลายสีสันตั้งอยู่ริมทะเล คือสัญลักษณ์สำคัญของเกาะ นอกจากนี้ชายหาดที่สวยงามและสถานบันเทิงในยามค่ำคืน ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัสกับความสนุกสนานบนเกาะแห่งนี้ กรุงเอเธน เมืองหลวงของกรีซ คือพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่มีชีวิต ที่ซึ่งประวัติศาสตร์มากกว่า สามพัน ปี ปรากฏอยู่ให้เคียงข้างกับวิถีชีวิตสมัยใหม่ และสถานที่ที่เป็นหัวใจของเอเธน ก็คืออะโครโพลิส ป้อมปราการโบราณบนยอดเขาหินปูน ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง วิหารพาเทนอส สถาปัตยกรรมชิ้นเอกของโลก ที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพเทพีอารีนา ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของเมือง อันดับที่สาม สวิตเซอร์แลนด์ พื้นที่กว่าร้อยละหกสิบของประเทศ ปกคลุมไปด้วยเทือกเขาของเอลป์ ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลัง และเป็นสัญลักษณ์ของความงามอันยิ่งใหญ่ของชาติ ทิวทัศน์ของยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนตลอดทั้งปี ยอดเขามันเทอร์ฮอร์นคือมงกุฎแห่งสวิตเซอร์แลนด์ ยอดเขาทรงพีระมิดอันโดดเด่นที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองเซอร์มัน คือหนึ่งในยอดเขาที่มีชื่อเสียงและถูกถ่ายภาพมากที่สุดในโลก ยอดเขาจุงเฟลา การเดินทางด้วยรถไฟ สายภูเขาที่สูงที่สุดในยุโรป เพื่อไปสู่ยงเฟลา ยอดหลังคาแห่งยุโรป คือประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ณ ความสูงอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เมตร นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะ ณ พระราชวังน้ำแข็ง และชมทัศนียภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ของธารน้ำแข็งอเลิร์ตที่ยาวที่สุดในเทือกเขา สวิตเซอร์แลนด์เต็มไปด้วยทะเลสาบมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งนั้นมีน้ำที่ใสสะอาด ราวกระจกมองเห็นบนพื้นเบื้องล่าง น้ำในทะเลสาบเหล่านี้เกิดจากการละลายของธารน้ำแข็งบนเทือกเขา ทำให้มีสีฟ้าอมเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ ทะเลสาบเจนีวา ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปตะวันตก โอบล้อมด้วยเมืองที่งดงาม อย่างเจนีวาและโลซาน การล่องเรือในทะเลสาบเจนีวาจึงเป็นกิจกรรมที่แสนโรแมนติก เสน่ห์ของสวิตเซอร์แลนด์นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ธรรมชาติ แต่ยังรวมถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งกระจัดกระจายอยู่ตามหุบเขาและริมทะเลสาบ หมู่บ้านเหล่านี้ยังคงรักษาสถาปัตยกรรมที่ประดับประดาด้วยกระถางดอกไม้สีสันอันสดใส ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ กิตเติลวัลด์ หมู่บ้านสกีรีสอร์ทที่โอบล้อมด้วยยอดเขาไอเกอร์ และยอดเขาเวเทอร์ฮอร์น ที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะในฤดูร้อนหรือฤดูหนาว อันดับที่สอง อิตาลี ประเทศแห่งนี้มีประวัติศาสตร์มากกว่า สองพัน ปี ไม่ว่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ของโคลอสเซียม ที่ยังสะท้อนถึงภาพกลาดิเอเตอร์ในอดีต โรมันฟอรัม ศูนย์กลางแห่งอำนาจของจักรวรรดิ และวิหารเพทิอัน ที่มีโดมโบราณอันน่าทึ่ง การได้โยนเหรียญลงในน้ำพุเทวี ฟลอเรนซ์ เมืองหลวงแห่งแคว้นทัสคานีแห่งนี้ คือบ้านเกิดของเดยุคเดอเนสซอง ที่ซึ่งศิลปะได้เบ่งบานถึงขีดสุด การได้ชมผลงานชิ้นเอกของโลก อย่างรูปสลักเดวิดของมิเกลันเจโล หรือภาพกำเนิดวีนัส ที่หอศิลป์อูฟิชิ คือการได้สัมผัสกับอัจฉริยภาพของมวลมนุษย์ เวนิส เมืองที่ไม่มีถนนสำหรับรถยนต์ แต่ใช้การสัญจรผ่านคลองน้อยใหญ่ที่เชื่อมถึงกัน การล่องเรือไปตามทางน้ำ ชมสถาปัตยกรรมอันงดงามของอาคารสองฝั่ง และจัตุรัสเซนต์มาร์คที่ โอ อาร์ คือประสบการณ์สุดโรแมนติกที่ไม่สามารถหาได้จากที่ใดของโลก ชายฝั่งอามาฟี แนวชายฝั่งทางตอนใต้ที่ได้รับการยอมรับว่าสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ภาพของหมู่บ้านสีสดใสอย่างโปชิตาโน ที่เกาะกลุ่มกันอยู่บนหน้าผาสูงชันไล่ระดับลงมาสู่ทะเล เทือกเขาโดโลไม แนวเทือกเขาเอลป์ในตอนเหนือของอิตาลี โดยยอดเขาหินปูนที่ซีดที่ถูกแสงอาทิตย์ย้อมให้เป็นสีชมพู ที่นี่นั้นคือสวรรค์ของคนรักการเดินป่าและกิจกรรมกลางแจ้ง ที่ได้สัมผัสกับทิวทัศน์ทะเลสาบสีฟ้าใส และทุ่งหญ้าที่เขียวขจี อันดับที่หนึ่ง นิวซีแลนด์ เกาะใต้ของนิวซีแลนด์ คือผืนผ้าใบขนาดมหึมา ที่ธรรมชาตินั้นได้วาดลวดลายไว้อย่างวิจิตรและทรงพลังที่สุด ที่นี่คือที่ตั้งของทิวทัศน์อันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ อุทยานแห่งชาติ ฟอร์ดแลนด์ ดินแดนที่ถูกแกะสลักโดยธารน้ำแข็งเมื่อหลายล้านปีก่อน จนเกิดเป็นฟอร์ดหรืออ่าวแคบๆ ที่มีหน้าผาสูงชันขนาบข้าง มิดฟอร์ดชาว และดาวฟูชาว คือสองฟอร์ดที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เทือกเขาเอลใต้ แนวเทือกเขาที่ทอดยาวเป็นกระดูกสันหลังของเกาะใต้ โดยมียอดเขามังคุก ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศเป็นประธาน เกาะเหนือของนิวซีแลนด์ที่นำความเสนอความงามในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ซึ่งพลังจากใต้โลกได้สร้างทิวทัศน์อันแปลกตา และเป็นที่ตั้งของวัฒนธรรมเมารี โรโตรัว เมืองที่โอบอวลไปด้วยกลิ่นกำมะถันจางๆ คือศูนย์กลางของปรากฏการณ์ความร้อนใต้พิภพ ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ตื่นตาตื่นใจกับบ่อโคลนเดือด น้ำพุร้อนที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และสระน้ำแร่สีสดใส การมาเยือนที่นี่นั้นยังเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสัมผัสวัฒนธรรมเมารี ทั้งการแสดงฮากาอันทรงพลัง และการรับประทานอาหารที่ปรุงด้วยความร้อนใต้ดินที่เรียกกันว่าฮางิ ถ้ำหนอนเรืองแสงอย่างไวโตโม หนึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ไม่เหมือนที่ใดในโลก การล่องเรือเข้าไปในถ้ำที่มืดมิด แล้วแหงนมองดูแสงสีฟ้าเขียวนับล้าน จากหนอนเรืองแสงที่เกาะอยู่ตามเพดานถ้ำ เปรียบเสมือนการล่องเรืออยู่ท่ามกลางดวงดาวบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน สำหรับแฟนภาพยนตร์ไตรภาคอย่าง The Lord of the Ring และ The Hobbit นิวซีแลนด์ก็คือดินแดนแห่ง Middle Earth ที่มีอยู่จริง ทิวทัศน์อันงดงามของประเทศได้กลายเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบให้กับโลกในจินตนาการของ เจ อาร์ อาร์ โทคีน ตั้งแต่หมู่บ้านฮอบบิทที่แสนอบอุ่น ณ ฮอบบิทตัน ในเมืองมาทามาทา ไปจนถึงทิวทัศน์อันน่าเกรงขามที่ใช้เป็นฉากของอาณาจักรมอร์ดอร์และไอเซนการ์ด การตามรอยภาพยนตร์จึงเป็นการเดินทางที่ผสมผสานแห่งโลกความจริงและความฝันเข้าไว้ด้วยกันที่มีต่อโลกในใบนี้ตลอดกาล